สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับนุชาอายุ ยี่สิบสาม ปี ปัจจุบันนะครับเป็นพนักงานบริษัท วันนี้เนี่ยนุชาได้คำท้านะครับจาก VRTwinS มาทำ fashion challenge เรามาดูกันสิว่านุชาในวันนี้เนี่ยจะทำ challenge ฉลุยขนาดไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อืม challenge ที่หนึ่งของเราในวันนี้นะครับก็คือในวันที่คุณอยู่บ้านและมีนัดซูมกับที่ทำงาน หรือว่าที่มหาลัย คุณจะเลือกแต่งตัวอย่างไร เราอาจจะมีการประชุมกับผู้ใหญ่ด้วย เราอาจจะต้องเลือกที่เป็นคอปกนิดนึงที่มันดูเรียบร้อยแล้วก็ดูสุภาพนิดนึง นุชาขอเลือกตัวนี้ดีกว่าครับ เป็นไง โอเคใช่ไหม ก็สำหรับตัวนี้นะครับที่นุชาเลือกเนี่ยเพราะเป็นคอปก ซึ่งแขนจ้ำอันนี้ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเราใส่พอดีตัวเนี่ยมันจะทำให้เราแขนยาวขึ้น ถ้าสำหรับกางเกงเราอยู่บ้านใส่ขาสั้นแน่นอน แต่ถ้าไปข้างนอกนุชาขอเลือกเป็นกางเกงขายาว เป็นสแล็กขายาวดีกว่า ถ้านุชามองแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นสีประมาณสีกรม หรือไม่ก็เป็นสีแดงเลือดหมูประมาณนี้เนาะ เป็นสแล็กตัวนี้ดีกว่า ถ้าเราเป็นเสื้อตัวนี้แล้วก็สแล็กสีนี้สีเดียวกันเนี่ยมันคุมโทนแล้วก็หน้าใสดูสุภาพมากยิ่งขึ้น โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับชุดที่นุชาเลือกมานะครับผมก็เป็นเสื้อยืดคอปกแขนจ้ำนะครับผมแล้วก็กางเกงสแล็กสีน้ำเงินที่เข้ากับสีตัวคอปกนิดนึง ก็สำหรับนุชานะครับนุชาขอเลือกรองเท้าทรงนี้คัชชูทรงล็อฟเฟอร์ลุคของเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับเสื้อคอปก อย่างเท่นะครับผมแล้วก็เกงสแล็กแล้วก็รองเท้าคัชชูทรงล็อฟเฟอร์นั่นเองครับอันนี้เอ้านาฬิกานี้ไม่เหมาะอ่ะทำยังไงดี เรามาดูนาฬิกาทรงใหม่กันดีกว่าว่าเราจะใส่นาฬิกาแบบไหนเนาะเป็นทรงสีเงินที่ทำให้เรานั้นดูสุภาพดู classy มากขึ้น ในการที่เราใส่นาฬิกาทรงนี้เนาะมา ลองใส่กันดูครับโอเคเรียบร้อยแล้วเป็นไง พอใส่นาฬิกาปุ๊บ ดู classy มากขึ้นลุคทั้งหมดดูมีความ classy และไฮโซมากขึ้นแต่นิดนึงอะ ออกไปคุยกันข้างนอกด้วยหรือเปล่าขอเสริมดวงกันนิดนึงดีกว่านี่เลยนุชาเห็นพอดีเป็นหินมรกตซึ่งเราอาจจะต้องมีความเชื่อนิดนึงว่าถ้าเราไปติดต่อลูกค้าเนี่ยเราใส่ไปอาจจะทำให้ เราได้งานมากขึ้นได้ลูกค้ามากขึ้นแล้วก็มีค่าคอมเยอะมากขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่หน้าเหลี่ยมอย่างนุชาแล้วเนี่ยเราสมควรนะครับที่จะเลือกแว่นเหลี่ยมๆเหมือนกันถามว่าทำไมถ้าเราเราเลือกแว่นเหลี่ยมมันจะไปตัดทรงกรามของเราได้ แว่นทรงนี้ดีกว่า ถามว่าทำไมนุชารู้สึกว่าพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ลุคลุคของเราเนี่ยดูแบบเข้าถึงง่ายแล้วก็ดูน่ารักมากขึ้นเดี๋ยวนุชาใส่ให้ดู เฮ้ยเป็นไงน่ารักไหมเห็นไหมลุคเราจะดูเปลี่ยนไปแล้วก็ลุคเราเนี่ยจะดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นสามารถคุยกับลูกค้าได้แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราต้องเล่นคอมหรือเล่นโทรศัพท์ใช้สายตาเยอะนี่แว่นกรองแสงด้วยอันนี้ก็จะเป็น total look ของนุชาเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อาจสามารถออกไปหาลูกค้าออกไปคุยงานกับลูกค้าได้อย่างสบายใจแล้วก็ได้งานกลับมาอย่างแน่นอนนั่นเองครับ สำหรับ challenge ที่สองของนุชานะครับผม challenge มีอยู่ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบสุดโรแมนติกกับแฟนของคุณและมีแผนไปเดทในคืนนี้คุณจะเลือกชุดอะไรสำหรับค่ำคืนนี้งั้นนุชาขอเลือกเสื้อผ้าที่มันเข้ากับเดือนนี้เดือนธันวาคมก็อาจจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็หนาวๆนิดนึงดีกว่านุชาขออาจจะเลือกขอเป็นเสื้อแขนยาวเนาะมาเรามาดูกันดีกว่า งั้นนุชาขอเลือกอ่ะตัวนี้ เลยดีกว่าต่อไปกางเกงล่ะ นุชาอยากให้เป็นกางเกงขาสั้นมากเลยครับเพราะว่านุชารู้สึกว่าเราอาจจะต้องผจญภัยตั้งแต่เช้าจนถึงตอนกลางคืนใช่ไหมแต่อาจจะเป็นขาสั้นที่ดูแบบดูสุภาพสีสวยแล้วก็ดูน่าจะเข้ากับเสื้อตัวนี้นุชาขอเป็นสีขาวตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นสีขาว อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลุคนี้ก็คือไปเดทกับแฟนนะครับผมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วก็ค่ำคืนสุดแสนพิเศษถ้ารองเท้าแล้วเนี่ยนุชารู้สึกว่าใส่คาชูอันนี้เนี่ยไม่เข้าเลยจริงๆนุชาอาจจะเปลี่ยนให้มันดูแบบว่าดูชิลๆมากขึ้นดูแบบว่าในความชิลนั้นเนี่ยก็ยังมีความแบบว่าอ่ะเราสามารถไปเดทได้แต่อาจจะต้องเป็นเดทสักสองสามแล้วนะเดทแรกห้ามจริงๆนุชาขอเลือกเป็นรองเท้าแตะ โอเคนะครับสำหรับส่วนนาฬิกาแล้วเนี่ยนุชาอาจจะมองว่าเป็นนาฬิกาที่น่าจะเข้ากับชุดนี้นิดนึงเพราะว่าชุดเรามีค่อนข้างมีความเป็นสีเบจเนาะ ตรงคอเราดูโล่งเกินไปนิดนึงเราอาจจะหาอะไรเพิ่ม โอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับสร้อยขนนกสีทองของเราเป็นยังไงบ้างสวยใช่ไหมล่ะแล้วก็นาฬิกาของเราเรือนนี้ดูเข้ากันมากจริงๆ เสื้อสีเบจสีขาวนาฬิกาสีน้ำตาลสร้อยสีทองสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแว่นตา เรามาเลือกกันนิดนึงดีกว่าสำหรับแว่นตานะฮะ แว่นตาเนี่ยอย่างที่นุชาบอกไปถ้าเป็นหน้าเหลี่ยมๆอย่างเราเราสมควรที่จะเลือกเหลี่ยมๆเนาะ ต้องบอกกันว่าอันนี้อาจจะไม่เหลี่ยมมากทำไงดีเราถือเป็นพ็อปครับ ถือเป็นพ็อปสวยๆอย่างนี้ ไง เห็นไหมดูดีอ่ะเรามาดูกระเป๋าเลยดีกว่ากระเป๋าสีน้ำตาลสีเขียวสีดำสีน้ำตาลอ่อนอันนี้ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเขียวที่กระเป๋าที่ใหญ่แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะถ้าเราจะต้องการเผื่อไปช้อปปิ้งเนาะไปช้อปปิ้งเราก็สามารถถือเท่ๆโอเคไหมหรือว่าเราต้องการที่แบบอ่ะเราไปเที่ยวทะเลอ่ะข้างในต้องมีชุดมีเสื้อผ้า สะพายไปเลยกลัวอะไรเห็นไหม
และสินค้าที่นุชาใส่ในวันนี้ทั้งสองลุคนะครับก็มาจากแพลตฟอร์มของ VRTwinS ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ยกตลาดนัดจตุจักรมาไว้ในมือถือ และสามารถเดินช้อปปิ้งได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเดินได้แบบ วี อาร์ Tour และยังสามารถค้นหาร้านได้ตามใจชอบอีกด้วยครับ และตอนนี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นช้อปปิ้งครบ ห้าร้อย บาท สามารถส่งฟรีได้ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์กันเลยทีเดียวครับ
และนี่แหละครับก็คือ total look ของนุชาที่มีทั้งนาฬิกาสร้อยคอ แว่นตา กระเป๋า แล้วก็ชุดทั้งหมดนี้ครับ